โอ้โหทุกคนครับช่วงสงกรานต์แอร์โซล่าเซลล์ขายดีมากครับนี่ครับวันนี้เรามีจัดส่งแอร์โซล่าเซลล์นะครับไปที่ภาคใต้นะแล้วเราจัดส่งแอร์โซล่าเซลล์แบบนี้ทั่วประเทศเลยทุกคนแอร์โซล่าเซลล์หน้าตาแบบนี้อ่านะครับแอร์โซล่าเซลล์ก็คือแอร์รุ่นเดียวกันกับแอร์บ้านนะครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์แต่ว่าที่คอยล์ร้อนหรือว่าคอมเพรสเซอร์แอร์จะมีอุปกรณ์เสริมทำให้สามารถต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้ประหยัดไฟในตอนกลางวันเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับนี่ครับโอ้โหตอนนี้กำลังเตรียมของเดี๋ยวจะส่งภาคใต้นะนะครับทั่วประเทศเลยนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลก็โอ้โหตอนนี้นิยมใช้แอร์โซลาร์เซลล์มากและเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่หมีลงคลิปนะครับรวมรีวิวแอร์โซลาร์เซลล์ติดตั้งจริงทั้งประเทศมีที่ไหนกันบ้างวะเดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับแอร์โซลาร์เซลล์นะมาพี่หมีให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าเป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู จะใช้แผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่แบบนี้นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ซันโปแฮนเดโลแผง tier one นะแผงอย่างดีเนี่ยใช้สองแผงถ้าเป็นแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้สามแผงแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ใช้สี่แผงและแอร์ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้ห้าแผงครับประหยัดไฟในตอนกลางวันเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่หนึ่งเลยนะมีคุณพ่อคุณแม่มีผู้สูงอายุอยู่บ้านในตอนกลางวันเปิดแอร์กลางวันหรือเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่นิยมมากนะครับรีสอร์ทอ่านะครับออฟฟิศสำนักงานและสำหรับคนที่สนใจอยากรู้ว่าแอร์โซลาร์เซลล์ติดตั้งนะครับที่ห้องขนาดกี่ บี ที ยู ดีนะครับก็เดี๋ยวงี้แจ้งมาเลยนะครับว่าขนาดห้องของท่านกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะแจ้งกับทีมงานพี่หมีพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะมีทีมงานช่างแอร์คอยให้คำแนะนำนะครับและจะแนะนำด้วยว่าใช้กี่ บี ที ยู ดีใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงค่าติดตั้งเป็นยังไงโปรโมชั่นเป็นยังไงติดตามทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคนที่สนใจอย่าลืมนะครับเรื่องโซลาร์เซลล์กดติดตามช่องรายการของพี่หมีเอาไว้พี่หมีลงคลิปแบบนี้ทุกวันอยากได้แอร์โซลาร์เซลล์อยากได้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบนี้เอาไปใช้งานพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับในคลิปนี้พี่หมีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ